คือตรงจุดนี้ก็คือแถว BTS ช่องนนทรีก่อนจะเปิดคลิปนะฮะเล่าให้ฟังก่อนว่าก็จะมีพวกแกร็บคาร์เขาเป็น Fortuner เขาจอดรอรับผู้โดยสาร แล้วประเด็นคือมีผู้ชายคนหนึ่งแกปั่นจักรยานไป แล้วแกบอกว่าเนี่ยแกถูกพวกแกร็บคาร์เนี่ยไปลุมทำร้ายเนี่ยนะครับผู้ชมฮะผมจะให้คุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ค่ะ
เพราะว่าทางด้านของคนเจ็บเองเนี่ยเขากำลังจะบอกว่าเขาโดนพวกกลุ่มแกร็บไล่ล่าเขาทั้งที่เขาพยายามจะหนีขึ้นไปบนรถไฟฟ้าทางด้านคุณสุทธิพงศ์คือคนปั่นจักรยานดูนะฮะเป็นยังไงคุณอารีรัตน์
ค่ะ คือคุณสุทธิพงษ์จูงจักรยานมาแล้วก็มีกลุ่มคนประมาณ 3-4 คนนะคะมาไล่ตามเขาเขาก็พยายามจะวิ่งหนีออกมานะคะเพราะว่าไล่ตามกันไป
โอ้ นี่ฮะ โอ้ย เขาพยายามจะขึ้นสถานีรถไฟฟ้าใช่ไหม
ใช่คือขึ้นไปด้วยค่ะขึ้นเพื่อหลบหนีภาพกล้องอีกมุมหนึ่งก็เห็นเหตุการณ์ในช่วงที่เขาวิ่งหนีนี่อีกมุมอีกฝั่งหนึ่งก่อนเขาพยายามจะถอยจักรยานออกมาเหมือนหลบหลบหลบแต่เหมือนคุยกันไม่ลงตัวค่ะก็เลยทิ้งจักรยานแล้วก็วิ่งหนี
นี่ อ๋อ นี่แป๊บหนึ่งนะฮะอันนี้เราไม่ได้ชี้ลูกศรแต่จักรยานเขาล้มแล้ว
คือ คนที่สวัสดจักรยานทิ้งแล้วไปดูภาพอีกจุดหนึ่งค่ะเป็นกล้องจากทางขึ้นรถไฟฟ้าเห็นเลยว่าเขาวิ่งหนีขึ้นบันไดสถานีช่องนนทรี
แล้วสุดท้ายโดนหิ้วลงมา
ใช่ค่ะนี่หนีมาแล้วแล้วก็เดี๋ยวเขาจะวนเลี้ยวขึ้นไปบนสถานี
ดูฮะ ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนี่เป็น5
แล้ว
รุม 1 คนที่เราชี้ลูกศรคือคนที่ก่อเหตุยัง
ใช่ค่ะ วิ่งไปแล้วแล้วก็โดนทางฝั่งคนก่อเหตุดึงตัวลงมา
คือประเด็นเนี่ยคำถามก็คือว่าคุณสุทธิพงษ์เกิดอะไรขึ้นทำไมโดนกลุ่มแก๊ปคาร์เนี่ยนะฮะลากลงมาแล้วนะฮะ
ค่ะ
จะเห็นนะฮะกลุ่มแก๊ปคาร์ก็คือวิทยากับเต้ย
แล้วก็ทำร้ายจังหวะทำร้ายมันอาจจะหลุดจากวงจรปิดไปนิดนึงค่ะนี่
โอ้ จะชกฮะ คือภาพทั้งหมดเนี่ยถ้าเวียนอีกครั้งหนึ่งเพราะทางฝั่งคุณสุทธิพงษ์เขาก็เปิดใจกับเราว่าเขาจำได้เลยว่ามีคนต่อยเขาทั้งหมดเนี่ย 3-4 คนแต่คดีนี้มันแปลกคือพอไปถึงโรงพักปรากฏว่าคนที่ต่อยเนี่ยชื่อว่าทางด้านวิทยารับผิดคนเดียวซึ่งเขาบอกเฮ้ยมันไม่ใช่คุณผู้ชมเห็นไหมฮะมีคนไล่เขาเดี๋ยวเพลย์ภาพทีละมุมใหม่อีกรอบหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
คุณสุทธิพงษ์กำลังหนีหลังจากนั้นตัดภาพตอนที่เขาโดนซ้อมตรงที่เห็นว่าเขาทิ้งจักรยานแล้วพยายามจะวิ่งขึ้นไปบนสถานีรถไฟฟ้าถอยไปแล้วนะฮะ แล้วพวกนี้ก็ล้อมพวกนี้คือขับ Fortuner เป็นพวกแก๊ป หลังจากนั้นเหตุการณ์ทั้งหมด5 รุม 1โดย5 รุม 1กลายเป็นว่าพอไปถึงโรงพักมีคนรับผิดคนเดียวเขาไปเอากล้องวงจรปิดมาเพื่อจะยืนยันว่าไม่ใช่มีคนลุมเขาหลายคนเห็นใช่ไหมฮะ
ค่ะ
วันนี้ทีมข่าวอมรินทร์ทีวีได้คุยกับคุณสุทธิพงศ์ด้วยครับผู้ชมฮะก็เล่าอย่างที่บอกว่าระหว่างที่กำลังวิ่งขึ้นบันได BTS ตอนนั้นเนี่ยสังเกตว่าคนอื่นๆก็กลูกันขึ้นมาแล้วก็ทำร้ายเขาหลังจากนั้นเหตุการณ์นี้จบลงที่เขาแจ้งความกลุ่มที่ทำร้ายเขาก็ไปโรงพักแต่มีคุณวิทยาคนเดียวเท่านั้นนะฮะที่รับผิดว่าเป็นคนทำร้ายเจ้าตัวเองให้ดูอาการบาดเจ็บหน่อยนะฮะคุณผู้ชมฮะเห็นบอกว่าบาดเจ็บหัวแตกเย็บ2 เข็มกรามช้ำขาหนีบเจ็บแล้วก็ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยคุณผู้ชมฮะแว่นหลุดรองเท้าหลุดที่สำคัญก็คืออยากจะฝากกับสังคมหรือคุณตำรวจให้ดูตรงจุดนี้ช่อง นนทรีย์สถานีรถไฟฟ้ามันเป็นจุดห้ามจอดรถแล้วคำถามคือพวกแกร็บฟอร์จูเนอร์
ค่ะ
คุณมาจอดได้ยังไงตุ๊กตุ๊กมาจอดได้ยังไงเห็นใช่ไหมฮะเขาก็เลยตั้งคำถามว่าคุณมีสิทธิ์มาใช้แบบนี้หรืออ๋อแต่มันมีประเด็นหนึ่งคือมันต้องมีที่ไปที่มาอยู่ๆเนี่ยกลุ่ม Fortuner จะมาทำร้ายเขาเนี่ยมันก็คงไม่ใช่เพราะเขาบอกว่าตอนเขาปั่นจักรยานมาเนี่ยมีรถเบียดแล้วบังเอิญว่ามือเขาเนี่ยคุณผู้ชมฮะไปแตะกับรถ
อืม ค่ะ
Fortuner ก็คือพวกแกร็บ
ค่ะ
ไม่แน่ใจว่าแกร็บอาจจะเข้าใจผิดคิดว่าเขาไปทุบรถหรือไม่หลังจากนั้นเขาก็ปั่นจักรยานมาเรื่อยๆจนกระทั่งพวกแกร็บก็วิ่งตามมาอย่างที่คุณผู้ชมเห็นแล้วก็รุมซ้อมเขาฟังเสียงทางเจ้าตัวหน่อยฮะคุณสุทธิพงศ์ครับ
อืม
ทันครับเพราะว่าคนหนึ่งเขาวิ่งมาไล่ต่อยเราก่อนก็จะเห็นผมต้องยอมรับว่าผมจำคำพูดไม่ได้แต่จริงๆก็ไม่อยากจะบอกว่า
อา
มันจะพูดอะไรมันไม่มีผลหรอกครับ คือทำไมต้องมารุมต่อยกันทำร้ายกันขนาดนี้แล้วทำไมพวกคุณเยอะขนาดนี้
อา อืม
แล้วผลที่ตามมาก็คือว่าเขาโกหกต่อมาอีกเยอะครับเพราะเขาบอกตำรวจว่าผมมาทุบรถเขา
อืม อา
ที่โรงพักคือเขาไม่ได้รู้สึกว่าตัวเขาผิดด้วยนะครับเขาตอนที่
อา
หลังจากผมที่ได้แผลได้อะไรแล้วเนี่ยตำรวจก็เชิญหลายๆคนไปโรงพักพวกของเขาบางคนที่ไม่ได้ทำร้ายก็ไปด้วย
อืม อา
ฮะเพื่อไปบอกว่าผมทำอะไรไม่ดีกับเขามั่งอะไรหลายๆอย่างผมก็ไม่รู้แหละแต่ว่าไปถึงเนี่ยนะฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือไม่ได้มีความเสียหายอะไร
อืม
มีแต่ผมได้รับความเสียหาย
อืม
แล้วผมก็ไม่ได้สู้กับเขา เขาก็เลย ตำรวจก็ถือว่าเป็นคดีอาญา
อา
ครับพวกนี้ครับ
ก็คือเป็นการทำร้ายร่างกายตอน
เป็นการ
ประเด็นก็คือแก๊ปคิดว่าไปทุบรถ Fortuner ล่าสุดเราลงไปในพื้นที่เลยคุณอารีรัตน์
ใช่ค่ะไม่ได้เจอกับวิทยาผู้ก่อเหตุแล้วรับสารภาพนะคะ แต่ว่าไปเจอคนขับแกร็บคาร์แล้วก็คนขับตุกๆที่จอดอยู่แถวนั้นคุยกับนายสนนามสมมุติบอกว่า คือวันนั้นน่ะคนที่เขาขี่จักรยานมา แล้วเห็นว่าเขาใช้มือทุบแกร็บคาร์ที่เป็นรถ Fortuner ที่จอดอยู่ที่เลน2แกร็บคาร์เขาก็มารอรับลูกค้าอยู่ เขาก็เลยตามรถจักรยานคันนั้นไปเพื่อสอบถามว่ามีอะไรทำไมถึงมาทุบรถของตน จากนั้นเนี่ยเพื่อนๆของแกร็บคาร์ก็เลยวิ่งตามเข้าไป แล้วก็เกิดเหตุการณ์ชุลมุนกันจนหนีขึ้นบันได BTS
มันมีอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คืออันนี้พวกแกล็บอ้างนะฮะ
ค่ะ
ว่าคนปั่นจักรยานตอนที่แรมวิ่งหนียังท้าด้วยบอกว่าวิ่งแข่งกันไหม
อืม
เห็นไหมฮะมันจะไม่ตรงกันแล้วทางฝั่งของพวกแกล็บเองแล้วก็คนเห็นเหตุการณ์อย่างคุณสนยังบอกด้วยว่าตอนนั้นกลุ่มแกล็บเขาก็เลยวิ่งตามขึ้นไปแล้วก็เป็นไปตามภาพหลังจากนั้นกลุ่มแก๊ปก็ไปโรงพักเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจคือ เข้าใจว่าคนขับจักรยานเนี่ยเอาจริงตอนที่ปั่นมาเป็นไปได้ไหมว่าไปด่าพวกแกร็บก่อนประมาณว่าที่ตรงนี้ห้ามจอด
ค่ะ
แล้วแกร็บก็อาจจะเข้าใจผิดคิดว่าเฮ้ยคุณด่าเหรอแล้วคุณมาทุบรถ
อืม
Fortuner เขาเหรอเขาก็เลยเกิดมาเป็นเรื่องอย่างนี้ ซึ่งคนเห็นเหตุการณ์คุณสนเองก็บอกเนี่ยนะครับว่าเอาจริงเขาไม่รู้จักใครเป็นกรณีพิเศษเนี่ยนะฮะแต่บังเอิญว่าเห็นเหตุการณ์หลังจากนั้นไม่ต้องเดานะฮะพอข่าวเกิดไม่มีใครอยู่ตรงนี้แล้วฮะคุณผู้ชมฮะ
รถถอยเข้าจอด รถถอยเข้าจอดคนจับจักรยานเขาขี่ตามหลังมา
อา
ผมไม่ได้เห็นเหตุการณ์นะ
เขาเล่ากันมาอีก
แต่ ที่ฟังเขาเล่ามาอีกทีหนึ่ง ก็คือแล้วคนขับจักรยานเนี่ยเอามือไป ที่เขามาพูดอยู่ตรงนี้ตรงที่เกิดเหตุเนี่ยเขาบอกว่า
อา
ผมแค่พับกระจกเฉยๆ
อา อ๋อ
แต่เนี่ยไอ้คนขับแก๊ปนะเขาบอกว่า ก็ทุบรถผม
อืมทุบรถ
ทุบรถแล้วก็ขี่ไปเลยเขาก็เลยตามไปดูตรงนู้นเขาเห็นว่ามีอะไรกัน ก็เหมือนว่าไม่ได้ทำร้ายอะไรหรอกนะ
อืม
แต่คนเนี่ยเขาก็โวยวายว่าอย่าลุมสิแล้วมีคำพูดด้วยว่า ท้าเดี่ยวมาเดี่ยวตัวต่อตัวสิอย่างนี้นะ
จำได้ว่ามีคำพูดนี้ด้วยถูกไหมคะ
ก็เหมือนว่า วัยรุ่นที่เขาขับตุ๊กๆเนี่ยเขาก็โมโห
อาๆๆ
ก็มาสิก็มาสิก็ตะโกนใส่กันอย่างเงี้ย
อา
เขาบอกว่ามีตุ๊กตุ๊กตามล่าสุดตุ๊กตุ๊กแถวนี้ก็เลยชี้แจงว่าตุ๊กตุ๊กไม่เกี่ยวนะฮะ
ค่ะ
ไม่งั้นเดี๋ยวตุ๊กตุ๊กเองก็จะทำมาหากินไม่ได้อีกนี่เขาบอกเขาไม่เกี่ยวข้องด้วยกับเรื่องนี้เพราะว่ามันมีแต่พวกกลุ่มที่เป็นแกร็บคาร์เท่านั้นอ้าวประมาณนี้แจ้งความแล้วนะฮะจริงๆตำรวจก็ดำเนินคดีไป1คนแต่คนเจ็บแค่คาใจว่าแล้วคนอื่นทำไมไม่ดำเนินคดีฝากด้วยนะฮะช่องนนทรีแกร็บคาร์ไม่มีสิทธิ์จะมาจอดรับผู้โดยสารทำไมจอดได้สำหรับรถฟอร์จูเนอร์ทั้งหลาย
อืม ค่ะ